สวัสดีครับผมอาจารย์เกียรติภูมิ ตันเกษมจะมาสอนการถ่วงล้อรถยนต์ครับล้อเนี่ยแต่ละล้อจะมีขนาดแกนกลางหรือดุมตรงกลางเนี่ยไม่เท่ากันเรามาดูว่าดุมล้อตัวไหนครับที่เหมาะสมกับล้อนั้นๆครับก็ลองเทียบดูลองดุมตัวนี้สวมใส่ไปพอดีนะครับเราจะใช้ดุมตัวนี้ในการใส่แกนของล้อนะครับ เรานำดุมแกนล้อที่เลือกไว้นำใส่ในแกนหมุนนะครับ ขั้นต่อมาเรานำยางเข้าไปในแกนหมุนครับ นำอุปกรณ์ล็อกยาง หมุนล้อล็อกให้แน่น ถ้ามันแน่นแล้วมันจะขันต่อไปไม่ได้ครับขั้นตอนต่อไปคือการปรับระยะห่างวัดว่าเครื่องกับยางเนี่ยห่างเท่าไหร่โดยใช้อุปกรณ์ครับของเครื่อง จับไปที่ขอบยางจนมีเสียงขึ้นแล้วปล่อยคืนครับ มันก็มีค่าขึ้นมาที่114มิลลิเมตรครับ ลำดับต่อไปเรามาดูการปรับครับความกว้างของกระทะล้อครับ ตัวนี้ มีความกว้าง6นิ้วครับ เราก็มา กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งแล้วกดทางขวาครับ เพื่อให้ได้ขนาด6นิ้ว กดเพื่อตกลงอีกทีครับ ต่อมา เรามาเลือกเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อนะครับ กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งยางเส้นนี้อยู่ที่16นิ้ว ก็เพิ่มไปครับให้ได้16แล้วก็กดหน้าจอหนึ่งครั้งครับเพื่อยืนยัน เดี๋ยวเรามาดู การวัดนะครับโดยเครื่องจะคำนวณให้ดู ลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาดูว่าด้านในเนี่ยมันขึ้นที่10กรัม ก็คือฝั่งด้านในนี้ ทางขวาคือฝั่งด้านนอกเนี่ยครับขึ้น5กรัม มันจะเลือกจุดที่เราต้องปรับสมดุลหมายความว่ามันจะเลือกตำแหน่งให้เราโดยเรากดที่ตัวเลข1ทีครับ มันจะวิ่งมาใกล้เคียงเราก็ถอยหลังมานิดนึง ทำการ พอได้ตำแหน่ง สีเขียวเต็มล็อกเหยียบเบรกครับ หยิบ10กรัม ตีตรงตำแหน่งที่มันเลือกครับ ตีด้านบนนะครับ10กรัมแล้วอีก5กรัม กดหนึ่งครั้ง มาใกล้เคียงดึงลงมา พอเขียวเต็มเหยียบเบรกไว้ล็อกไว้ เมื่อเราได้ติดตั้งตะกั่วตามตำแหน่งที่เครื่องบอกแล้วเรามาทดสอบกันว่ามัน ถ่วงล้อได้สมดุลหรือเปล่าครับโดยการเช็ค มาดูที่หน้าจอนี้ครับหน้าจอฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแสดงว่ายางเส้นนี้ สมดุลเรียบร้อยแล้วครับนำไปใส่รถแล้วก็ขับตามท้องถนนได้เลยครับ สวัสดีครับ